ค่ะไปดูเรื่องของการเพิ่มความรู้การเลือกตั้งกันบ้างนะคะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้จัดโครงการพลเมืองการศึกษาหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับภูมิภาครุ่นที่เก้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมุ่งสร้างบุคลากรร่วมปฏิรูปประเทศผ่านการเลือกตั้งระดับชาติและก็ระดับท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ
ที่โรงแรมอวานี KHONKAEN โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดขอนแก่นนางสาวปิยนาถกลางพนมผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดบุรีรัมย์นำเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยผู้แทนดีเจประชาธิปไตยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และสมาชิกพรรคการเมืองจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมาเข้าร่วมโครงการพลเมืองการศึกษาหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับภูมิภาครุ่นที่เก้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีนายกิตติพงศ์บริบูรณ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นประธานค่ะโครงการนี้นะคะเป็นการนำบุคลากรทางการเมืองบุคลากรภาครัฐภาคเอกชนนักวิชาการสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปในส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นมาให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
ค่ะและก็ยังมีการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเสริมสร้างวิสัยทัศน์แนวคิดจิตสำนึกและอุดมการณ์ทางการเมืองตลอดจนการสร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญในการส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและการสร้างเครือข่ายระหว่างกกต.ประจำจังหวัดกับทุกภาคส่วนซึ่งงานจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมคือวันนี้นะคะไปจนถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมีผู้แทนพรรคการเมืองในส่วนภูมิภาคสมาชิกพรรคการเมืองส่วนราชการสถานศึกษาสื่อมวลชนภาครัฐภาคเอกชนที่ผ่านการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้ง ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมการอบรมค่ะทั้งในเรื่องของแนวคิดหลัก การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการปฏิรูปประเทศผ่านการเลือกตั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นและพรรคการเมืองการเสริมสร้างธรรมาภิบาลและเสริมสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองไทยให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมค่ะได้นำความรู้ไปขยายผลสู่ประชาชนต่อไปค่ะ